สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ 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 ชั้นสองราคาเท่าไหร่เนี่ย มา แอบมองสายตาของเธออยู่ อยากรู้เธอคิดอะไรกับฉัน คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกัน หรือมีอะไรปิดบังไว้ สบตาของเธอกับฉันหน่อย อย่างน้อยให้พอมีหวังได้ไหม ช่วยมองตอบฉันอย่างตั้งใจ ให้ใจฉันได้สัมผัสใจ จากเพื่อนที่รู้จัก เป็นคนที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหมในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอ รู้ไหมอยากบอกนะ แต่กลัวก็ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ แอบคิดเข้าข้างตัวเองบ่อย อย่างน้อยเธอคงมีใจให้ฉัน และทุกทุกทีที่พบกัน ยิ่งเจอยิ่งทำให้หวั่นไหวจากเพื่อนที่รู้จักเป็นคนที่รู้ใจ เมื่อความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม อ้าว รู้ไหมในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอ รู้ไหมอยากบอกนะ แต่กลัวก็ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ โอ้ ช่วยนักร้องหน่อยครับมา รู้ไหม ในวันนี้ไม่เหมือน อ้าว คิดถึงเธอ รู้ไหมอยากบอกรักแต่ตัวก็ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ โอ้ ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ รู้ไหมเธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับผม วันนี้นะฮะ ดีใจมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสร่วมขึ้นแสดงมินิคอนเสิร์ตนะครับกับพี่ต้นแล้วก็พระแพงนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเป็นตัวแทนรุ่นห้ามากราบสวัสดีรุ่นสี่นะครับผม กราบสวัสดีงามๆนะฮะ นะครับผมก็นะ คือว่าวันนี้เนี่ยเต็มที่แน่นอนนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะพูดทันหรือเปล่าแบบคราวที่แล้วเนี่ย ก็ไม่ทันมาแล้วรอบหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราฟังได้นะครับเพราะว่า จะพูดเลยไหมก็คือคนต่อไปนั่นแหละก็นะ <laughs> เอาละเอาละวันนี้เนี่ยเดี๋ยวยังมีเพลงอีกมากมายเลยนะครับเดี๋ยวนัดค่อยกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้ขอเชิญพบกับพี่ต้นเลยครับผม